น้องม่อนกับน้องส้มโอตอนนี้อยู่ที่รถนำเที่ยว Hop and Go ค่ะ เราจะไปเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้องม่อนกับน้องส้มค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ เราจะไปกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาที่ป้ายสีเขียว Hop and Go ก่อนนะคะ จะมีเวลาของรถออกนะคะ บอกตารางเวลา และจะมีพี่พนักข่าวนะคะ จะมาบอกตารางเวลาของเรา มีเวลา เจ็ดโมงสามสิบ แปดโมงสามสิบนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่จุดจุดให้นั่งพักนะคะ หรือจุดเช็คอินถ่ายรูปค่ะ น้องม่อนกับน้องส้มโอก็ขอเช็คอินก่อนเลยนะ สนุกมากเลยค่ะ เช็คอินจะมีป้ายเชียงใหม่ สวัสดีค่ะจ้า มาถ่ายรูปกันได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นตรงรถนะคะ เป็นรถสองแถวนะคะ สองแถวจำลอง ให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันได้เลยนะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นชุดนะคะ ชุดเด็กดอยนะคะ เพื่อนๆเราสามารถถ่ายรูปเลย น้องม่อนกับน้องส้มโอก็มาอีกฝั่งค่ะ มานั่งรถจำลอง นั่งขับรถนะคะด้านหลังก็จะเหมือนรถสองแถวแดงเลยนะคะ ที่นั่งให้เรานั่งเล่นได้ด้วยนะคะจะมีจุดเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาที่จะมาแล้วนะคะ ทุกนั่งมายืนรอแถวนะคะ เพื่อขึ้นค่ะ น้องม่อนก็มาด้วยนะคะ เราขึ้นรถค่ะคุณตาคุณยายคุณป้าคุณนะคะ มารอขึ้นรถเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เป็นรอบฟรีนะคะ จะไปเส้นออนสันกำแพงนะคะ ไปสิ้นสุดที่ม่อนกุเวรค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนรอรับบัตรค่ะ ส่วนน้องม่อนมาแต่เช้าได้รับบัตรคิวไปแล้วค่ะ ขึ้นช่วง สามสิบ นาทีนะคะ คนเยอะแยะมากเลยค่ะตอนนี้รถเที่ยวที่จะมาแล้วนะคะ ได้มาถึงแล้วนะคะ ให้ลูกค้านะคะนะคะ แล้วเราก็จะรอขึ้นค่ะ รถจะพักประมาณ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราก็ป่อนนะคะ เด็กๆดีใจเลยค่ะ ไปเที่ยวแล้ว ตอนนี้นะคะ น้องม่อนกับน้องส้มโอขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะพาดูบรรยากาศบนรถนะคะ รถรถบัสนะคะนะคะ ติดกัน น้องม่อนกับน้องส้มโอนั่งที่แล้วนะคะ เด็กอย่าลืมรัดเข็มขัดภัยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่น้องส้มค่ะ ตอนนี้รถใกล้จะออกนะคะ เด็กๆคาดเข็มด้วยนะคะ น้องม่อนก็เข็มขัดนะคะ ทานอาหารรองท้องเดินทางค่ะ เด็กๆ น้องม่อนกับน้องส้มโอก็ทานไปนะคะ รถกำลังออกเดินทางแล้วค่ะ เราจะนั่งรถเข้าไปในเมืองนะคะ เพื่อจุดต่างๆนะคะ ตอนนี้รถก็จะติดนิดนึงนะคะ ไปตามเส้นทางนะคะพนักงานเสื้อขาวๆนะคะ จะมาแจกเวลารับรถขาไปขากลับให้เราตอนไปนะคะ ก็จะมีจอทีวีนะคะ บรรยากาศทั้งสองทางนะคะ ว่าผ่านจุดหา นี้ก็จะมีจอวีนะคะ บอกว่าเป็นสถานที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็จอดผู้โดยสารนะคะ ก็ภาษานะคะ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนนะคะ แจ้งไว้ต่อไปแล้วนะคะ นี้เราตอนนี้เราจะเดินทางเข้าค้าในตัวเมืองนะคะ เพื่อไปรับผู้โดยสารที่อยู่ตามป้ายต่างๆ ตอนนี้น้องม่อนกับน้องส้มโอก็นั่งดูทิวทัศน์ใหญ่เลยค่ะเลยตอนนี้กำลังผ่านตัวเมืองผ่านประตูต่างนะคะ ไปกันก่อนเลยนะคะกับน้องส้มโอนะคะ ก็หาเย้สนุกค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินใกล้จะออกนอกเมืองแล้วนะคะอำเภอสันกำแพงนะคะ การเดินทางไปที่กำแพงนะคะ จะมีป้ายอำเภอสันกำแพงบอกนะคะ แล้วก็จะผ่านเขตตรงต้นเปานะคะ เราจะสามารถลงป้ายเลยนะคะ จะเป็นแยกบ่อสร้าง อ่า แยกนั้นจะเป็นเปรมประชานะคะจะผ่านโลดบ่อสร้างด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านรถก่อสร้างนะคะ รถมานะคะ เราจะสามารถแยกก่อสร้างนี้ได้นะเลยไฟแดงไปหน่อยนึงนะคะ น้องม่อน น้องม่อนก็ลงป้ายนี้นะคะ แต่ว่าอ่าบอกอธิบายว่าลงป้ายนี้แล้วจะทำได้นะคะ ขอเอาภาพเก่าๆนะคะที่เคยทำไว้มาค่ะป้ายนี้นะคะ ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมาที่ศูนย์อุตสาหกรรมนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปชมกิจกรรมของศูนย์อุตสาหกรรมได้เลยค่ะ อันนี้นำภาพเก่าวิดีโอเก่ามาให้ดูนะคะ ที่เราเคยมาแล้วนะคะ จะมีคุณยายทำร่มนะคะ ให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้วก็มีการวาดเพ้นภาพร่มนะคะ ถ้ามาจุดนี้จะมีการวาดร่มการเพ้นให้ได้ชมด้วยนะคะ มีการเพ้นร่มสวยๆนะคะ ให้ชมด้วย มีการรับวาดเคสนะคะ สวยๆเลยค่ะ ราคาก็นะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เองค่ะ บริการพี่ๆเขาได้เลยนะคะ อันนี้ใช้เวลาแป๊บการวาดนะคะ เป็นนกยุงนะคะ น้องม่อนก็มาวาดวาดร่มนะคะ สวยงามเลยนะคะ ม่อนชอบวาดร่มด้วยนะคะ โอนี้เป็นวิดีโอที่นานแล้วนะคะ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าลงแยกนี้ หรือว่ามาที่สวนร่มบ่อสร้างนะคะ จะสามารถทำกิจกรรมอะไร สามารถ สามารถวาดร่มระบายสีทางสวนร่มก็มีให้นะคะ มันก็สนุกมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเดินทางไปต่อนะคะ
อืม สถานีต่อไปโอท็อปสันกำแพง
Next station is O T O P Sankamphaeng.
下一站是 O T O P Sankamphaeng。
จะผ่านหน้าโรงเรียนบ้านกำแพงด้วยนะคะ ป้ายต่อเป็นโอท็อปนะคะ ท็อปสันกำแพงค่ะ หากเราลงป้ายนี้ค่ะก็จะมีโอท็อปสันกำแพง
โอ้ยถ่ายไม่ทันเลย
วางสินค้าสันกำแพงต่างๆนะคะ แล้วก็จะตรงเป็นข่วงสันกำแพงถนนคนเดิน ช่วงเย็นจะมีเด็กๆมาฟ้อนมารำให้เราได้ดูนะ ถ้าเราทางต่อไปก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมสันกำแพงน้องม่อนเคยมาฟ้อนรำที่นี่นะคะ และกิจในก็จะมีพระราชกรณียกิจ มีที่ถ่ายรูป มีการเรียนรู้ มีออก สาวงามเชียงใหม่ มีเสื้อผ้า แล้วก็มีจุดเช็คอินถ่ายรูปให้เราด้วยนะ จากนั้นเราจะเดินทางต่อไป ตอนนี้จะออกนอกเมืองไปทางแม่ออนแล้วนะ เป็นบรรยากาศสวยงามนะคะ ผ่านหรือว่าสวนแกะด้วยนะคะ จะจอดป้ายนี้ก็ลงได้เลยค่ะ แล้วก็หารนะคะ ตรงนี้ก็ลงได้เลยค่ะ ส่วนน้องม่อนและน้องส้มโอนะคะ ป้ายสุดท้ายคือม่อนกุเวรค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดกลับรถนะคะ วนกลับรถไปที่ อีกที่นึงเส้นทางที่ไปม่อนกุเวรนะ น้องม่อนก็ นั่งรถมาได้สักระยะแล้วนะคะ ส้มโอก็ใกล้แล้วนะคะ แล้วค่ะ นั่งกันสนุกเลยค่ะ บรรยากาศทิวทัศน์สองข้างมากเลยนะคะ ช่วงนี้ชมบรรยากาศทิวทัศน์ เพราะน้องม่อนมาช่วงบ่ายก็ไม่ได้หลายจุดนะคะ ตอนนี้น้องม่อนกับน้องจะลงแค่ จุดเป็นจุดสุดท้ายนะคะ ก็ตอนขากลับรถมาอีกคัน น้องม่อนจะลงที่น้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ บรรยากาศสองข้างทางสวยงามนะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูค่ะ ถ้าไปเที่ยวเส้นสันกำแพง แม่ออน ได้รับบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เวลา ประมาณไหนนะคะ ตอนนี้น้องม่อนก็หลับแล้ว แล้วก็เดินทางต่อไปนะคะ สองข้างยังสวยงามมากเลยค่ะ ทางเดินรถที่เขียวขจีเต็มเลยนะคะ เราน่าจะมาถึงจุด ผู้โดยสารนะคะ แล้วเราก็เดินทางต่อไปนะคะ ตอนนี้เดินทางมาถึงเบนแล้วนะคะ เป็นทางเข้านะคะ เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็จะมีแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี รถจอดแบบนะคะ สวยงามเลยนะคะ เลยค่ะ คนที่มาท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยค่ะ ตอนรถจะจอดให้เราลงนะคะ น้องม่อนกับน้องส้มโอก็จะหนีนะคะ เป็นป้ายสุดท้าย รถยี่สิบนาทีนะคะ ถ้าใครจะกลับคันเดิมก็ได้เลยนะ ถ้าไม่กลับคันเดิม ก็รอคันถัดไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็รอจุดเดิมได้เลยค่ะ ข้างหน้าทางเข้าม่อนกุเวรนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดกลับรถ ตอนนี้น้องม่อนได้ลงแล้วนะคะ น้องส้มโอเดินไปกับคุณแม่เรียบร้อยค่ะ น้องม่อนก็เลยพ่อน้องส้มโอค่ะ ตรงนี้จะเป็นแรกของม่อนกุเวรนะคะ ที่ละนะคะ ต้องเข้าแถวรอก่อนนะ แล้วก็ไหว้นะคะ ท่านไหนสามารถนำเหรียญนะคะ วางลงบนที่แท่น ค่ะ แล้วก็ตักน้ำนะคะ น้องม่อนส้มโอ ก็จะตักน้ำรดแท่นนะ น้องม่อนกับน้องส้มโอกำลังตักแท่นหินนะคะ เดี๋ยวน้องม่อนจะตักก็ไหว้ไปทีหนึ่งนะคะ น้องส้มโอตักรดเลยค่ะ เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ด้านในกันนะ ด้านใน ร้านกาแฟนะคะค่ะ กาแฟนะคะ ด้านมือนะคะ ส่วนขวามือก็จะเป็น ตรงที่ขายชานะคะ สามารถบูชามาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ ม่อนกำลังจะ ไหว้ขอพรท้าวสุวรรณนะคะ ไม่รู้น้องม่อนขอพรอะไรนะคะ สักพักหนึ่งเลยค่ะ เป็นบรรยากาศของการมาขอพรนะคะ แล้วก็ผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีคุณตาคุณป้าหลายๆท่านที่มาพร้อมๆกันค่ะก็มาในเที่ยวด้วยกันค่ะ ก็ลงจุดนี้ได้ก็จะเป็นการไหว้สักการะนะคะ จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีผู้ขอพรเยอะแยะเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทานไอศครีมค่ะ เป็นไอศครีมป่าตันนะคะ ฝั่งทางเข้านะคะ ก็เลือกไอศครีมหนึ่งเลยนะคะ จากนั้นจะเดินมาด้านหน้านะคะจะเป็นตรงขายอาหาร จะเป็นน้ำนะคะ อาหารก็จะมีลำธารอยู่ด้านหน้าค่ะ กับน้องส้มโอก็สนุกใหญ่เลยค่ะ ทานครีมของโปรดเด็กๆเลยนะ เราจะเดินตรงไปตรงนะคะ ตรงริมทางก็จะมีน้ำไหลนะคะ สวยมาก น้องม่อนกับน้องสตรงไปนะคะ เพื่อไปไหว้สักการะท้าวผู้ชงนะคะ เป็นพญานาคองค์ใหญ่นะคะหน้า น้องๆกำลังเดินนะน้องม่อนกับน้องส้มโอก็จะถอดรองเท้านะคะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็จะมีพญานาคท้าวผู้ชงเป็นรูปปั้นนะคะ มากเลยค่ะ น้องม่อนกำลังไหว้พรอยู่นะคะ กับน้องส้มโอ ถัดไปนะคะเป็น จุดที่รดน้ำนะคะ สามน้ำแล้วก็ขอพรตรงนี้ด้วยนะคะ คุณแม่น้องส้มโอกำลังรดน้ำลูบเท้าผู้ชงอยู่นะคะ แล้วก็ขอพร ส่วนเด็กๆนะคะจะตามนะคะ กำลังสนุกกันใหญ่เลยค่ะ น้องม่อนกำลังรดน้ำเท้าผู้ชงบ้างนะคะ ฝั่งนี้เด็กๆแล้วเด็กๆก็จะมาตีระฆังกันนะคะ เป็นการบอกกล่าวว่า มาขอพรนะคะ แล้วก็มาตีระฆังฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาไหว้ พุทธรูปนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ จะมีฝั่งนี้ด้วยนะ สาธุ เด็กๆขอพรแล้วก็ ไหว้พระนะคะ ก่อนบ้านนะคะ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ จุดนี้จะเป็นของท้าวผู้ชงและเป็นรูปปั้นของท่านนะคะพญานาคที่ใหญ่มากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราเดินออกมารอนะคะด้านหน้าของม่อนกุเวรนะคะรถก็จะเดินทางเรานะคะ เราจะรอด้านล่างนะเพื่อไม่ทำให้รถหนักจนเกินไป นั้น เราจะเดินทางที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ ถ้าใครออกมาช่วงบ่ายนะคะ จะสามารถลงได้ หนึ่งที่เวนหรือว่าน้ำพุร้อนสันแพงนะคะ จะสามารถเที่ยวได้แค่ปีนะคะ เพราะว่าเราออกมาสายแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ แล้วก็ พอที่น้ำพุร้อนสันกำแพงจะมีเวลาเที่ยวหนึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปมารับนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ นี่ถนนของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ เพราะเอารถไปส่งจุดสุดท้าย แล้วก็เดินทางกลับมา มารับจุดผู้ยังจุดทางกลับนะคะ เดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับในจุดนะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเข้าเส้นทางสันกำแพงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ะ น้ำพุร้อนสันกำแพงเจอป้าย เราใกล้จะถึงแล้วนะเดินทางต่อไปยังกำแพงค่ะ ก็มาถึงน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ เดี๋ยวเราตรงนี้เลยนะคะ จุดจอดรถตอนนี้น้องม่อนกับน้องถึงน้ำพุร้อนสันกำแพงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วนะผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบบาทค่ะ นั้นซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็จะมาให้คุณลุงตรวจบัตรนี้นะคะ เป็นเดินทางเข้าไปเป็นทางเข้าเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น ค่าบริการน้ำพุร้อนนะคะ จะมีอะไรนะคะ น้องม่อนเดินต่อไปนะคะ แล้วก็พี่กับน้องเดินไปค่ะ ไม่เดินอย่างเดียววิ่งด้วยค่ะ เด็กสองคนสนุกใหญ่เลยค่ะ เข้ามาถึงที่น้ำพุร้อนสันกำแพงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีวิธีต้มไข่กี่นาทีนะคะ แล้วก็เราจะมาซื้อไข่กันจุดนี้นะคะ น้องม่อนกำลังซื้อไข่เลยค่ะ น้องม่อนเลือกเป็นไข่นกกระทานะคะ น้องส้มโอเลือกเป็นไข่กา จะมีค่าไข่ ห้าสิบบาทนะคะ ต่อกระให้เตรียมเงินสดมาด้วยนะคะ พี่เขาจะรับเงินสดอย่างเดียวนะคะ ไม่รับสแกนค่ะ เราก็จะเดินทางไปต้มไข่กันเลยค่ะ ก่อนจะต้มไข่นะคะ ให้เด็กๆนำซอสนะคะ ที่ใส่ซองมาก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ น้องมันก็สำรวจว่าอะไรอยู่ด้านในอีกไหม เราจะกันเลยนะคะ น้องม่อนกับน้องส้มโอก็จะไปต้มไข่นี่จุดตรงนี้น้องม่อนบอกว่าเคยมาแล้วนะคะ เพื่อนๆรับที่ต้มไข่นะคะ จะเป็นไม้นะคะ เด็กอย่าเอามือไปลงนะคะ เดี๋ยวร้อน น้องม่อนใช้ไม้นะคะ ใส่กระเช้าไข่นะคะ เด็กๆต้องไปกับผู้ปกครองนะคะ อย่าใส่เองนะคะ ไม่งั้นนะคะ เพราะว่าอันตรายมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไข่ไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ตรง ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเหล็กที่เขาทำไว้ให้นะคะ หรือว่าใครจะยืนเฝ้าก็ได้นะคะ น้องม่อนแขวนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวเล่นกันแป๊บหนึ่งนะคะ จะพาชมบรรยากาศของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะ เด็กวิ่งเที่ยวก่อนนะคะ น้องม่อนกับน้องส้มโอก็จะไปวิ่งเที่ยวละแวกนี้แหละค่ะ ใกล้ๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ของน้ำพุร้อนสันกำแพงสำหรับท่านไหนยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ แนะนำมาเที่ยวได้เลยค่ะ น้ำพุร้อนสันกำแพงงามมากเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนแช่เท้านะคะ สามารถมาแช่เท้าช่วยให้แบบขาไม่ปวดไม่เมื่อยได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีกำลังการบรรยากาศฝั่งนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศของกำแพงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ที่เราไปถึงก็เย็นประมาณสี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ก็จะมีคุณป้าคุณยายนะคะ มาแช่เท้ากันด้วยนะคะ จะมาชมน้ำพุร้อนนะคะ อยู่ฝั่งในเลยค่ะ น้องม่อนก็ซนมากด้วยนะคะตอนนี้เดินทางกลับกันแล้วนะคะ น้องม่อนเดินนะคะ กับน้องส้มโอนะคะ กำลังไปทางปากทางออกที่เราเข้ามา น้องม่อนบอกนี่ค่ะ ไข่ของเราเราต้มเสร็จแล้วนะคะ เอากลับบ้านไปฝากคุณปู่คุณย่าค่ะ พักเราจะเจอทางออกนะคะ น้องม่อนบอกเดินได้เลยค่ะ นะคะเพื่อนๆ ตอนถึง ตรงป้ายจุดรอรถแล้วน้องม่อนกับน้องส้มโอก็มาถึงป้ายรอรถแล้วนะคะ เดี๋ยวรถจะมาลามาแล้วนะคะ รถที่เราจะขึ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นรถเสริมนะคะ รถของอ่า Go Hot Hop and Go นะคะ
น้องม่อนโชว์แกะไข่นะคะม่อนกำลังจะทานไข่แล้วค่ะ แกะไข่ให้ดูนะ ระหว่างที่เรารอรถนะคะ เราก็มาทานกันนะคะ น้องม่อนบอก อร่อยนะม่อนบอกนะคะ น้องม่อนก็มาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้นะคะระหว่างรอรถค่ะ รถก็มารับนะคะ เป็นรถของกรีนนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเสริมของกรีนบัสนะคะ เป็นคิวสุดท้ายของค่ะ เราเดินทางกลับแล้วนะ สามารถเดินทางลงตามแยกป้ายที่เขาได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนที่ป้ายเซ็นทรัลเฟสที่เดียวเลยก็ได้นะคะ ส่วนน้องม่อนนะคะ จะลงที่แยกก่อสร้างนะคะ วันนี้จบทริปแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องป้าย แยกบ่อสร้างเปรมประชาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเพิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ